คลิปทดสอบการใช้งาน พานท้าย ไม้กะลึมหรือว่าไม้แบล็กไวท์นะครับ ทำร่อง วางชุดยิง CZ สี่ห้าห้า ชนิดลำบาง พานท้ายนี้ลูกค้าจะเอาไป ใช้งานกับ CZ สี่ห้าห้า ที่ใช้กระสุนแมกนัมนะครับ ซึ่งเป็ดนักล่าก็อธิบายให้ทราบแล้วว่า ลิ้นบ่อแม็ก ที่เขา ลองมาที่ชุดยิงของ CZ สี่ห้าห้า ที่ใช้กับกระสุน แอล อาร์ นะ ถ้าปลดตรงนี้ออกก็คือเป็นชุดของ กระสุนแมกนัมนะครับ พานท้าย แอล อาร์ กับพานท้ายแมกนัมใช้พานท้ายชุดเดียวกัน เปลี่ยนแค่ลิ้นแม็กซึ่งมันจะเกี่ยวกับระบบของ กะโหลกของตัวปืนนะครับ ตัวพานท้ายนี่เหมือนกัน ประกอบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ ใส่ กันฝุ่นแล้วก็ใส่ครอบไก น็อตเป็ดนักล่าทำขึ้นใหม่เป็นน็อตสแตนเลส ใช้กับ ประแจหกเหลี่ยมสี่มิลขนาดเท่าเดิมกับของที่มาจากโรงงานนะครับความยาวน็อตเท่ากันแต่ว่าเปลี่ยนใหม่ให้ดูสวยงามเป็นสแตนเลสซึ่งตัวนี้เป็ดนักล่าจะแถมไปให้ด้วย ใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าการขุดร่อง วางชุดยิงของเป็ดนักล่าทำขึ้นจากโปรแกรมที่เขียนขึ้นโดย ซี เอ็น ซี นะครับเป็นการสแกนงาน ความแม่นยำเรียกได้ว่าจะทำเป็นร้อยตัวหรือว่าพันตัวมันก็จะอยู่จุดเดิมตลอดนะครับไม่มีการคาดเคลื่อน ลักษณะการขันน็อตเราก็จะขันตัวหน้าตัวหลัง ลงไปสลับกันนะครับ ไม่ขันตัวใดตัวหนึ่งแน่นก่อน เกลียวจะลงไปได้ประมาณหกเกลียวนะครับ ประมาณห้าเกลียวไม่ใช่หกเกลียวประมาณห้าเกลียวตัวนี้เป็นเกลียว หนึ่งมิลนะครับเป็นเกลียวมิล พอขันแน่นแล้วนะครับพอตึงมือแล้วก็ไล่หน้าหลังให้มันแน่นพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือลงตัว ตัวนี้อาจจะติดสีหน่อยๆอ่าโอเคมีติดสีหน่อยๆนะครับ ประกอบลูกเลื่อนตัวนี้น็อตไม่โผล่นะครับน็อตไม่โผล่ที่บอกว่ามันเข้าไปลึกได้ห้ามิลก็คืออยู่ที่ระดับ ต่ำกว่า ผิวกะโหลกด้านในประมาณ ศูนย์จุดห้า มิล ใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อยากจะให้เพิ่มความลื่นก็ หยอดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปนิดนึงนะครับ เป็ดนักล่าใช้เป็นตัวนี้นะครับน้ำมันหล่อลื่นหรือว่าชโลมปืน เป็นของ น้ำมันชโลมปืนยี่ห้อน้ำอิงนะครับ ได้มากระปุกหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะมีความหนืด พอดีนะครับก็คือเวลาเราลั่นไกเนี่ย จะช่วยไม่ให้ น้ำมันหล่อลื่นหรือว่าน้ำมันชโลมปืนกระเด็นเข้าตานะครับ คือไม่ใช่น้ำมันที่ มีความ มีความหนืดน้อย อ่า หอมนะครับกลิ่นหอม โอเค โฆษณาอีกนิดนึงครับ ไม่ได้ขายนะครับต้องไปต้องไปถามซื้อกับคุณน้ำอิงนะครับ ซ้ายขวานะครับ มีความห่างจาก กระโจมหน้า เท่าๆกัน ไม่มีกระสุนนะครับ ลั่นไก safe ไม่ลั่นนะครับ ปลด safe ทดสอบการบรรจุกระสุน ลื่นๆนะครับ หมดแม็ก ดูอีกแม็กหนึ่งนะครับใช้กับแม็กเหล็กนะครับซึ่ง จะเป็นแม็กที่ค่อนข้างที่จะคงตัว ถ้าเป็นแม็กพลาสติกอาจจะติดหรือว่าบวมอาจจะมีปัญหาแต่ว่าแม็กที่เป็นเหล็กเนี่ยคือเขามีความคงตัวสูง ไม่เบียดซ้ายขวานะครับเข้าออกล็อกง่ายๆโอเคครับ ผ่านนะครับ ตัวนี้เปิดราคาให้ลูกค้าไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับราคารวมส่ง แถมตอหูกวินแถมน็อตสแตนเลสนะครับยึดกระโหลกให้อีกสองตัวครับ โอเคครับ